สวัสดีจ้าลุงป้าน้าอาจ้า สวัสดีจ้า มาเก็บเห็ดนำแม่แป้ง เก็บเห็ดไปนำกัน น้องเอ้ย สวัสดีจ้าลุงป้าน้าอาจ้า สวัสดีอีกรอบหนึ่งพุ้นนะ <laughs> เก็บเห็ดกันนำแม่แป้งมา นี่ อู้ว้าว ลุงป้าน้าอาจ้า ว้าว ดอกใหญ่มาก คือมาอยู่จังซี่ ลุงป้าน้าอาดู ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่า แจ็ค คือว่ามีคนเห็นนะ แม่แป้งนึกว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันอยู่ไอ้ตรงนี้ มันจะมีเหมือนคันตะแหลนหลอกนะคะ ติโท มาทีไรก็เจอทุกทีจ้า งามหลาย เก็บก่อนตัดขาทีหลัง งามกะด้อ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พุ้นนะ ให้เข้าป่ามีความสุขหลาย พี่น้องเอ้ย ฮ้องเพลงใส่ซะ <laughs> ไม่ได้เข้าป่าวันนี้ 3 วัน มื้อนี้บ่นับ เพราะว่าแม่แป้งทนบ่ได้ พ่อเลิกงานนะคะ 5 โมงเย็น นี่จ้ะ เข้าป่าเลย มันแน่นโพด ปล่อยมัน ปาด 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 เดี๋ยวจะให้แม่แป้งปาดนะ แม่แป้งปาดพุ้นนะ ทุกคนเบิ่ง ขาอยู่หม่องใด เดี๋ยวแม่แป้งเอามีดตัดเอาเด้อ หาขาบ่พ้อ พี่น่าพี่น้อง งามกะด้อกะเดี้ย งามคักงามแน่ หลาย น่ะ อุ้ย พุ้น พี่น้องจ๋า แม่แป้งให้เบิ่งปูดๆ ปาดๆ เลยแล้วมื้อนี้ แจ็คพอตโพดกะด้อกะเดี้ย ปาดติโท กองไว้ก่อนละเนาะ เฮาตัดขาทีหลัง ให้เบิ่งขาแหน่ อ่ะ โซ นะ งามบ่พี่น้องเอ้ย กะด้อกะเดี้ย อุ้ย ขาด ถึงน้อยเดียวค่ะ ขาด โอ้ ปาติโท นะพี่น้อง ไปเก็บเลย ทุกคนดู แม่แป้งก็นึกว่าเห็ดปลอมจ้าพี่น้อง ปาติโท โอ้โห ทุกคน ปาด คือหยัง เดี๋ยวแม่แป้งตั้งกล้องให้เห็นดีๆ ชัดๆ เห็นพ่อบ่ ชัดบ่พี่น้องเอ้ย นี่นะ เดี๋ยวปัดเขาสักนิดนึงก่อน เห็นไหม เขามอมแมมมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวปัดนิดนึง ไม่ได้ลีลานะคะ แต่ว่ารอคุณพ่ออยู่ รถมันสตาร์ทไม่ติดเนาะ โอ้ย ตาแมน แม่แป้งก็นึกว่าบ่แม่นเห็ด โอ้ย พี่น้อง เห็ดกระดอกกระเดี้ย งามหลาย โอ้ย แต่มอมแมม ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่แป้งเอาไปล้าง เดี๋ยวแม่แป้งทำสปาเขาแป๊บเดียวเอง เขาก็สวยคืนละ แป้งถนัดอยู่ทำสปาเขาเนี่ย สปาเห็ด ทุกคนดูเด้อ ดึงคืนเป็น พุ้นน่ะ โอ้ อลังโพด คนเขานึกไม่ถึงเนาะว่าจะเจอตรงเนี้ย โอ้ย แป้งก็อยู่ข้างทางคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกบเขาไว้คือเก่าไอ้เนาะ กบเขาไว้คือเก่ากบ แป๊บเดียวลุงป้าน้าอาจ๋า ดูแป๊บเดียว ป๊าด งามหลายพี่น้องจ๋า เบิ่งดู นี่ โอ้ เดี๋ยว ว้าว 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 ลุงป้าน้าอาจ๋า นะ เก็บเลยเฮา ตัดขาอยู่บ้านเฮา ค่ำแล้ว ยิ่งมาอยู่ในป่ามืดยิ่งมืดไง ทุกคน เห็ดอยู่ใต้หินอยู่ในถ้ำเลยจ้า ถ้าเก็บ พี่ดูฟิล์มมา ล้วงเอาก่อนพี่น้อง อย่าย่าน เดี๋ยวเฮามาเก็บขาตัด เอ้ย เก็บขาตัดขาทีหลัง สองมือสองไม้โลด ย่าน อึกกึก มืดก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย โอ้ ลุงป้าน้าอาจ๋า เห็ดมันปูงามๆ จ้า แดดฮ้อนหลาย ค่อยๆ เป็นค่อยไปเนาะ เบิ่งมาแอบอยู่ดีดี ขาก็งามงามพี่น้องนะ สองมือสองไม้เลยนะจ๊ะ เขาแห้งเขาบ่ใหญ่เหรอ เอาไปเลยเด้อ ขาใหญ่ดู ขายได้อยู่เด้อ โอ้ แตก น้ำพงไหม <laughs> ก็ได้ ดูทุกคน แจ็คพอต สวยมาก เออ จริงๆ อะ สวย สวยมากเลย สวยมากเลยทุกคน นี่ค่ะ สวยงาม เก็บกันเลยเฮาจ้ะ
Funkar det inte?
Vad händer? Telefon funkar inte. Telefon funkar inte för honom. นอนเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ให้เบิ่งดอกเขาคักๆ สีเหลืองอ่องตอง พุ้นน่ะ ป่ะ มาลุ้นให้แม่แป้งเอาให้ได้เนาะ นี่ลุ้นกัน นี่ นี่จ้า งามๆ พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า อีหยัง คืองามแท้ โอ้น่ะ ว้าว คนเบิ่ง สิเอาไปตากเด้อจ้า อุ้ย คือเน่าขา ขาเน่าคัก ยังได้ส่ำนี้ ได้แค่ดอกเอา น่ะ งามกะด้อ พี่น้องจ้า งามอีหลี งามกะด้อกะเดี้ย งามโพด ตัดขากันเฮา ตัดขาเขาก่อน อยู่ตรงตั้งกล้องไม่ได้ซะด้วยนะเนี่ย เอาขาหนีบเอา โอ้ เฉือนเขาแท้ แม่แป้งบ่ถนัดมีดอันนี้เลย พี่น้องจ๋า คุณป้าน้าอาจ๋า เห็ดนางงามเขาแม่แป้ง น่ะ โอ้โห โอ้ย ระดับแม่แป้งเก็บเห็ด เก็บเห็ดลีลา ระดับแม่แป้งเก็บเห็ดลีลา เก็บเห็ดเล่นเกิน โอ้ย ก็หาคนเก็บเห็ดบ่เร็วบ่ได้แล้วจ้ะ แม่แป้งน่ะล้นหลามที่สุดกว่าหมู่แล้วจ้ะ แอนแอนแอน นะพี่น้อง Ja. Jag plockar svamp, Jack. Va? <laughs> เอิ้นเอาแต่เมียพี่น้องเอ้ย ขาใหญ่กะด้อ Vänta, jag kommer snart. มันอยู่ในหินดินคักพี่น้องเอ้ย ต้องเอามีด ระบบมีดนะเจาะ คันบ่ได้ อย่างเงี้ยดึงขึ้นได้อยู่ ดึง <laughs> เห็นบ่ ลูกค้าถึงมักคักมักแน่พี่น้องเอ้ย ทาดา งามหลายพี่น้องเอ้ย ใส่เหลือขาอยู่ทางใด เออ ขาด โอ้ ขาดแล้ว บ่เป็นหยังหน่อยหนึ่ง ทำสปาเอาค่ะ ทุกคนดูนะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน นี่ มื้อนี้แม่แป้งสิตัดขาไปนำจ้ะ อาจจะมีบางช็อตนะคะ จะตัดขาให้ดู บางช็อตไม่ได้ตัดขาให้ดูนะคะ ทุกคน นี่ งาม งามมากทุกคน โอ้ย เหี่ยวแห้งเลย โอ้ยเนาะ งามหลายจ้ะพี่น้อง สองอัน เรียงกันอยู่จ้ะพี่น้อง เงี้ยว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  กำลังหน่อยๆ ตะมุตะมิน่ารักมาก เดี๋ยวอันนี้ต้องเอานี่มา มีดงัด ยาก <laughs> นะ โอ้ อยู่ในดินคัก โอ้ เอามีดงัดเอาพี่น้อง เห็ดหลบเก่งมาก หน่อยนะ ไปส่งลูกค้า โอ้ย มากหลาย ขาอยู่ทางใดล่ะ ปิดไว้ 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 กบหลักฐาน ครุคิ ครุคิ <laughs> ได้แล้ว นี่ นี่จ้า น้อยๆ หลุดมาแล้ว เอาซะ นี่ พงไม้ จึบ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  พุ้น โอ้ย เห็ด เห็ดเกิดนำทางจ้า ช่วงนี้มีแรงเก็บแต่ข้างทางจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดจนเหี่ยวแห้งหมด เหนียว โอ้ย สิเอาได้ละบัดเนี่ย ฮะ สิเอาได้บ่ละบัดเนี่ย งามหลายพี่น้อง อยู่กับโพรงหญ้าแม่แป้งต้องตั้งเอาแบบนี้ ทุกคน เห็ดอยู่อย่างเงี้ยแม่แป้งก็จะเอายากอยู่นะ เออ ได้ เอามาตัดขาเอาพี่น้อง โอเคจ้ะ มาสุดเถียวก็คืนสุดเถียวเนาะ เห็ดนำอันนี้แหม ใจสู้แท้ว่ะ นี่จ้ะ ทุกคนจ้า เห็ดงามๆ คือมาอยู่เอายากคักแท้พี่น้อง แคน แห้งหลาย พี่น้อง คือมาแห้งมาเหี่ยวจังซี่ ทุกคนค่ะ ค่อยเอา คือมันมุดอยู่คักอยู่แน่แท้ ขาเบิ่งดู พี่น้องงามหลาย เมื่อยหลายพี่น้อง ทักสวามสวยมากเลย เห็ดหนังไก่งามหลาย จ้ะพี่น้อง มืดแล้ว โกยเอาเฮา พาด ดงเห็ด โอ้ย อันยาก พ้อดงเห็ดแล้วพี่น้อง เห็ดหลายคัก ดึกใส่ดึกใส่แล้ว ค่ำแล้วพี่น้อง นะ กองกันอยู่พู้น เอาเนาะ อุ้ย น้อยๆ ก็เอาไป ได้จับมันแล้วเนาะ ได้บายมันแล้ว มันหนีแล้วไหม แต่ว่าไม่เก็บ คันตะแลนทั้งนั้นเลยจ้ะ เป็นน่ะ มาเลาะสุดเที่ยวก็มีสุดเที่ยว นี่นะเพิ่น ว่าซอเด้อ เอิ้นหาแต่เมียพี่น้องเอ้ย โอ้ย แตกแตกแตก เอายาก ดูจ้า ดูไอ้ตรงที่พวกพ่อแม่แป้งทิ้งไว้อะลูก เห็นไหม ถ้ามันอยู่ในป่าที่ว่าไม่มีคนรู้อะ แม่แป้งจะกล้าทิ้งไว้อยู่ มันจะมาอยู่ ทาดา เก็บเลยพี่น้อง มืดแล้วนะคะทุกคน โอ้ ยังดีอยู่ พุ่นนะ เปล่าเอาพี่น้อง หาเห็ดไม่ทันคนซื้อจ้ะ โกยเอาทีเดียว ดึกก่อน บางครั้งคนถามว่าทำไมไม่ใส่ตะกร้าเลย ตะกร้าบางทีมันก็ลากมาด้วยยากยากจ้ะพี่น้อง เอาเข้ามาบ่ได้ ถ้าจะหมุนตัวเหวี่ยงเก็บทีละดอกใส่ตะกร้า มันก็เหวี่ยงอันกล้องเกินจ้ะพี่น้อง เก็บไปตามสถานการณ์เนาะ อันไหนที่เอาตะกร้าเข้าไปด้วยได้นะ ไกลๆ เราก็เก็บใส่ตะกร้าไปเลยเนาะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้แป้งเดี๋ยวนี้ไม่ได้เก็บลีลาต่อดอก แต่แม่แป้งเมื่อยจ้ะ แป้งเมื่อยหลาย เก็บเร็วมากเกินไป ก็มีช้า มีช้ามีเร็วบ้างนะคะ มีช้ามีเร็วบ้างนะทุกคน ตามแต่สถานการณ์ แม่แป้งเมื่อย เมื่อยกะช้า มีแฮงแม่แป้งกะเร็วจ้ะ จ้า มาเก็บใส่ตะกร้าเลยจ้ะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วมันจะได้เท่าไหร่เนาะ จ้า เจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เจอกันจ้า สวัสดีจ้า